สวัสดีครับเด็กๆ ยอดหุ่นยนต์ทีทูมาแล้ว วันนี้ทีทูว่าเรามาเรียนรู้เรื่องงานเกษตรกันดีกว่า ถ้าสังเกตให้ดีๆ เดี๋ยวนี้จะเห็นแปลงผักที่อยู่ในโรงเรือนตาข่ายหรือมุ้งอยู่มากมายเลยนะ การปลูกผักในโรงเรือนตาข่ายหรือเรียกอีกอย่างว่า ผักกางมุ้ง เป็นการปลูกผักอีกวิธีหนึ่งที่ปลอดภัยและถูกหลักอนามัยด้วย เพราะว่าแมลงที่เป็นศัตรูผักจะเข้าไปได้ยาก แต่ต้องลงทุนค่อนข้างสูงในระยะแรกนะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพการปลูกพืชผักในโรงเรือนตาข่าย หรือปลูกไม้ประดับก็มีด้วยเหมือนกันนะเด็กๆ ทีนี้มาดูลักษณะของโรงเรือนตาข่ายกันดีกว่า ข้อ 1 โรงเรือนควรมีขนาดกว้าง 5-6 เมตร มีความสูง 2-2.5 เมตร และยาว 30 เมตร หรือตามความเหมาะสมของพื้นที่ ข้อ 2 โครงสร้างของโรงเรือนต้องแข็งแรงด้วยนะเด็กๆ อาจใช้เป็นท่อเหล็กขนาดประมาณ 1 นิ้ว และมีความสะดวกในการเคลื่อนย้าย อาจจะใช้ข้อทองเหลืองสำเร็จรูปที่ใช้ในการสร้างเต็นท์ทั่วไปก็ได้นะครับ ข้อ 3 ตาข่ายไนล่อนสีขาวหรือสีฟ้าขึ้นอยู่กับชนิดของพืชผัก ขนาด 16 ช่องตารางนิ้วนำมาคลุมโรงเรือนให้มิดชิดทุกด้าน และทำทางเข้าออกไว้ด้านหน้าด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ตาข่ายโรงเรือนสีขาว ชนิดของผักที่เราควรปลูกก็คือ ผักคะน้า ผักกาด ดอกกะหล่ำ บรอกโคลี และถั่วฝักยาว ส่วนตาข่ายโรงเรือนสีฟ้าก็ควรปลูกผักที่ต้องการร่มเงามากๆ เช่น ตั้งโอหรือปวยเล้งนะครับ ทีทูมีข้อแนะนำดีๆในการปลูกผักโรงเรือนเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ข้อ 1 ควรเลือกชนิดของผักที่มีแมลงศัตรูพืชรบกวนมากและมีราคาค่อนข้างสูง ข้อ 2 เมื่อปลูกผักในโรงเรือนติดต่อกันหลายครั้ง อาจเกิดปัญหาโรคและแมลงสะสมอยู่ จึงควรมีการหยุดพักชั่วคราว เพื่อให้โรคและแมลงเหล่านั้นหมดไป ข้อ 3 ติดกับดักกาวเหนียวสีเหลืองในโรงเรือนประมาณ 3-4 อัน เพื่อดักจับผีเสื้อแมลงศัตรูผัก เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ที่อาจเล็ดลอดเข้าไปอาศัยอยู่ในโรงเรือน ข้อ 4 ถ้าหากพบว่ามีแมลงระบาดมาก อาจใช้สารสะเดาฉีดพ่นเป็นครั้งคราว เด็กๆเห็นไหมครับว่าผักที่เราปลูกในโรงเรือนตาข่ายจะไม่ได้รับสารเคมีเลย ดังนั้นถ้าเราทานผักเหล่านี้เราก็ปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ